สวัสดีค่ะ น่ะ หน้าแอปเปิลแอปเปิลเยอะมาก
หมูสันนอกค่ะ หมูสันนอกที่แม่บ้านได้มาตะกี้นี่ค่ะ แม่บ้านก็เอามาหั่นสไลด์หมัก เรียบร้อยค่ะ เครื่อง เตรียมจะทำหมู แดดเดียวไว้จะทอดกิน
ใส่ตู้เย็นไว้ถ้า ออกไปตากแดดพรุ่งนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ เครื่องหมักกะบ่ตายตัวนะคะ ปรุงแบบตามใจคนกินค่ะ แม่บ้านก็ปรุงตามใจแม่บ้านนะคะแซ่บนัวอยู่ที่คนปรุงคนกินนะคะ เรียบร้อยค่ะ รอตากแดดพรุ่งนี้เช้า ทุกเช้าวันจันทร์เข้ามาเก็บขยะนะคะเพื่อนๆค่ะ ทุกบ้านก็จะเอาถังขยะมาวางไว้หน้าบ้านประมาณเนี้ย บรรยากาศแดดดีสำหรับ ตากหมูแดดเดียวมากค่ะ วันนี้ก็ได้ เวลาเอาหมู ที่หมักไว้เมื่อคืนนี้ลง ขึ้นคอนโดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาคอนโดสั้นมาตั้งไว้นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ ดูน้องหมากุกกี้ นะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะเอาหมูเข้าคอนโดก่อนนะคะ หมูแดดเดียวขึ้นคอนโดแล้วค่ะ วันนี้แดดดีเหมาะกับตากเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียวมากค่ะ ได้สองสั้นค่ะ บรรยากาศดูใบไม้ค่ะ สีสันสวยงามมากเลย
ตากหมูแดดเดียวเรียบร้อยแม่บ้านก็ จะพาน้องณลินออกไปช้อปปิ้ง Target นะคะ กับพ่อบ้านค่ะ ไปด้วยกันสามพ่อแม่ลูกเช่นเคยค่ะ ไปไหนมาไหนเราไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ระหว่างเดินทางโอ้ยณเวลานี้มองไปทางไหนก็สีสัน สวยงามมากเลยค่ะ ระหว่างถึง Target นะคะเนี่ย บรรยากาศ ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็จะประมาณนี้ถึง Target แล้วเดินช็อปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ณลินมาหาดูสเวตเชิ้ตค่ะ กับน้องณลินนี่ซื้อเสื้อผ้าให้ใส่ยากมากค่ะ ตอนนี้เพิ่นต้องเลือกเอง ถ้าไม่เลือกเองแล้วซื้อให้จะไม่ใส่นะคะเพื่อนๆค่ะ ซื้อมาทิ้งไว้แขวนไว้ในตู้เสียตังค์เฉยๆค่ะ ต้องพามาเลือกเองหาเองค่ะ ไม่งั้นซื้อเสียตังค์ค่ะ ระหว่างเลือกของแม่บ้านก็จะแพนกล้องให้ดูบรรยากาศใน Target โอ้ยตัวนี้สวย ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้ของแล้วก็เดินออกกลับบ้านกันค่ะ ออกจาก Target แล้วก็มุ่งหน้ากลับบ้านจับภาพบรรยากาศข้างทางให้ดูตะวันกำลังตกดินนะคะเนี่ยสวยงามมากเลยปะถึงบ้านแล้วก็จะพาเข้าครัวทอดเนื้อหรือหมูแดดเดียวที่แม่บ้านเอาออกมาตากแดดเมื่อเช้าเนี่ยเนาะก็จะตำแตงกินกับทอดหมูแดดเดียวแซ่บๆด้วยกันมาค่ะ
ทอดหมูแดดเดียว ทอดหมูแดดเดียว กินแซ่บๆกับตำบักแตงแม่บ้านบ่ชอบใส่น้ำมันเยอะนะคะเนาะหอม หอมเลยหอมอีหลีหอมมากจ้ะเพื่อนๆที่รักค่ะ หอมมากเลย หมูแดดเดียวของแม่บ้าน เนี่ยใส่น้ำมันหน่อยๆน้ำมันในเนื้อหมูนี่จะออกมาเองก็จะน้ำมันเยิ้มเองจ้ะเราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ หอม หอม ได้แล้วตำแตงก่อนค่ะ นี่น้องหมา แตงข้าวสวย อาหารง่ายๆ ดูค่ะตำแตงเนี่ยน่าอร่อยเลยทีเดียว กวดลงจานเลย นี่เลยจ้ะมีแค่นี้ดีค่ะ อาหารเย็น ทอดเนื้อตำแตงข้าวสวยร้อนๆ แค่นี้ดีค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายกับแม่บ้านนี่แหละค่ะ เพื่อนๆค่ะ ไม่มากไม่ไม้เอาพออิ่มพออยู่ <laughs> วันไหนเร่งรีบกว่านี้แหละค่ะ อาหารง่ายๆค่ะ กินอาหารเย็นเรียบร้อยก็พากันนั่งดูหนังฟังเพลงนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะพาเดินออกไปดูวิวนอกบ้านจักหน่อย
เดี๋ยวจะดูหนัง หลังกินตำถั่วโอ้ยตำถั่วสันตำแตง ทอดเนื้อหมูแดดเดียว สวยร้อนๆ ก็ได้เวลาดูทีวีก่อนตะวันจะตกดินนะคะแม่บ้านจะพาออกไปดู บรรยากาศหลังอาหารเย็นก็จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้เย็นๆ ลมอยากมาหน่อยหนึ่ง ลมหนาวเนาะ ลมหนาว ลมวอยๆ ว่าจะพาดูแสงตะวันตกดิน วันนี้บ่ค่อยสวยเลยค่ะ แสงตะวันตกดินบ่ค่อยสวยค่ะ ทุกวันนี้แดงจ้าเลยนะคะ ตะวันตกดิน สำหรับวันนี้ก็นี่ค่ะ ดูลมพัดเอาเจ้าหุ่นนี่ แขนขาปลิวว่อนเลย พัดเอาเจ้าหุ่นแขนขาปลิวว่อนเลยค่ะ บรรยากาศยามเย็น โทษทีนะคะเพื่อนๆ จะเสียงลมรบกวน แม่บ้านบ่มีไมค์กันลมค่ะ บรรยากาศยามเย็นตอน 6 โมงแลงหรือ 6 โมงเย็นนั่นล่ะค่ะ ดูแมงมุมยักษ์ของแม่บ้าน วันนี้แต่งแค่นี้ก็ดูน่ารักดีค่ะ ส่วนตัวเนี่ยปลิว ดูกุหลาบ ดูกุหลาบก็ยังหลงเหลืออยู่ค่ะ อากาศหนาวเย็นกุหลาบก็หลงเหลือออกดอกมาเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศดีคักเนาะค่ะเนาะ ดีคัก ลมวอยๆ ลมวอยๆ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ ไปแล้ว ดูบรรยากาศ ดูหุ่นตัวนี้ค่ะ ดูหุ่นตัวนี้ ดูแม่มดค่ะ ดูแม่มด บ๊ายบาย เข้าบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ โอ้ย เดี๋ยว ให้ดูแมงมุมยักษ์ก่อน แมงมุมยักษ์